สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เรามาเจอลุงท่านหนึ่งนะฮะสอบถามในเบื้องต้นท่านชื่อลุงวิทย์มะพร้าวนะครับ โอ้โหตอนนี้อยู่หน้าหอศิลป์เนี่ย สิ่งที่ผมเข้ามาตรงนี้นะฮะเสี่ยหมูพาแซบแล้วกันนะฮะช่วงนี้นะครับ พบกับรายการเสี่ยหมูพาแซบนะฮะพามาชมวิธีปอกมะพร้าวแบบขั้นเทพนะครับ ปอกอย่างไรให้ได้มาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนกระทงนะฮะ นี่นะฮะ ค่อยๆแงะค่อยๆแงะนะฮะ หลังจากปอกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหสวยงามนะครับ นอกจากมะพร้าวปลอดสารไม่พอนะครับ ก็เป็นการมะพร้าวที่ปอกแล้วแบบว่าทำออกมาให้มันเป็นกระทงเหมือนดอกกุหลาบ ถ้าเป็นหน้าลอยกระทงนี่ก็ทำเป็นกระทงลอยได้เลยนะครับ นี่นะฮะก็ลุงแกก็มีเทคนิคนะเอาช้อนงัดออกมา ปึ๊บนะครับ
ใส่เป็นหมวกก็ได้
ใช่ตอนเด็กๆก็เอาเล่นเป็นหมวกกันนะ อยู่ต่างจังหวัด <laughs> ใช้เป็นหมวกนะครับ
จริงเป็นชามข้าวก็ได้
นี่นะลุงโชว์หน่อยครับ โอ้โหน่ารักที่สุดเลย เป็นไงฮะลุงวิทย์ ฝึกทำอย่างนี้มานานหรือยังครับ
ก็ถ้าวันไหนไปขายแล้วมีเวลาว่างก็จะปอกให้ลูกค้า
แล้วมีไอเดียยังไงถึงปอกแบบนี้ฮะปอกแบบนี้มานานหรือยังครับ
ก็นานแล้วครับ
นานแล้วนะ
บางทีเรา ทำมะพร้าว กินมะพร้าวอร่อยไง
ครับ
มะพร้าวผมทำปลอดสารในสวนเป็นป่าทำให้รสชาติของมะพร้าวอร่อย
ครับผม
เราคิดว่า เราก็ให้เกียรติเขาหน่อยปอกเปลือกให้เป็น นี่เป็นอาหารปากนี่เป็นอาหารตา
นะฮะ
ให้ลูกค้าได้มีความสุขกับการทานมะพร้าวแล้วก็ได้เห็นอะไรสวยๆงามๆเราก็ค่อยๆหัดนะเอ้ยปอกยังไงให้มันมะพร้าวไม่แตกแยกชิ้นให้มันอยู่เป็นวงเป็นกลีบสวยๆก็เลย ได้ แล้วเดี๋ยวพอทิ้งไว้มันแห้งมันจะบิด แล้วมันก็จะเป็นรูปดอกไม้อันนี้ก็จะบิดแล้วเป็นดอกไม้
อ๋อนะฮะ พอแห้งแล้วมันจะเป็นรูปดอกไม้ฮะ
อันนี้ มันเดี๋ยวพอแห้งแล้วกลีบมันก็จะบิดอันนี้ก็น่าจะ ไปใส่ดินปลูกต้นไม้แล้วก็ลงดินไปเลยเป็นกระถาง
นะฮะ
เราปลูกพริก
อะแดปใช้เป็นได้หลายอย่างนะกระถางต้นไม้
ก็
ได้หลายอย่างนะเป็นหมวกของเด็กๆเล่นนะครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะผมก็เอากลับไปเป็นปุ๋ยของต้นมะพร้าวต้นเดิมของเขาที่เราเอามาเพราะว่า
อ๋อ
ผลผลิตของเขาไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ต้นมะม่วงก็มีมะม่วงเป็นเปลือกมะม่วงผลมะม่วงเป็นปุ๋ยของเขา เราเอามาขายไม่สมควรจะขายหมดนะก็เก็บ ส่วนที่เหลือไป กลับไปสู่ที่เดิมเราก็จะได้ผลผลิตซึ่ง รสชาติพิเศษ
ครับผม
ครับ
แล้วนี่สวนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สามพรานนครปฐมครับ
สามพรานนครปฐมนะครับ
เป็นแดนมะพร้าวน้ำหอมสามพราน
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะนี่ก็เป็นลูกมะพร้าวนะแล้วก็เฉาะได้นะครับขอหยิบอันนั้นมาหน่อยที่เฉาะแล้วนะฮะอันนี้
อ่า อ่า
นี่ฮะท่านผู้ชมนะครับ ก็มาเป็นเหมือนแบบ กระทงเป็นกระถางก็ได้นะฮะนี่ ลุงก็บรรจงในการ แซะออกมาให้มันสวยงามนะครับเป็น นานๆจะมาเจอทีนะฮะนี่ก็มี นี่นะฮะก็หลายลูกแล้วนะมีผู้ชมมาซื้อกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็มีฟางนะ นี่แกก็บรรทุกรถกระบะมานะครับกระบะมา มีใบมะพร้าวด้วย มีผู้คนมานั่งกินนะ ตอนนี้มาอุดหนุนได้นะอยู่ ตรงหน้าหอศิลป์นะครับ แยกปทุมวันนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
สวนสัมภามีโซนออร์แกนิกตรงนั้นเลยนะ ตลาดเลยนะตลาดสุขใจตลาดสุขใจ
ก็ขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวก็
ครับ
ลงแล้วก็ช่วยโปรโมทนะครับ ก็ฝากทุกท่านถ้าเกิดอุดหนุนนะฮะก็มาหน้าหอศิลป์นะครับ
อ่า ครับ
ลุงอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ตามตลาดมีตลาดเขียวตลาดปลอดสารเคมีก็จะ
ติดตามได้ที่ช่องไหนฮะ
ก็เข้าอยู่
ลุงวิทย์
มะพร้าวลุงวิทย์อะครับ
มะพร้าวลุงวิทย์นะครับมานะฮะขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์
อ่า
subscribe กดกระดิ่งติดตามขอบคุณนะครับเสี่ยหมูขยี้ข่าวสวัสดีครับ
ครับผม ครับ